โอ้น้องนีออน ต่อเส้นสูงเลย ดูสิเขาจะทำยังไงต่อ วันนี้คุณพ่อก็พาน้องนีออนมาเที่ยว บ้านบอลที่โรบินสัน ลพบุรี โอ้โหต่อจนสูงกว่าตัวเองแล้วดูซิจะทำยังไง ฉลาดเหมือนกันนั่นเนี่ย โอ้โหต่อจน สูงเกือบเท่าตัวเองแล้ว สงสัยจะเบื่อ คงได้ยินเสียงเพลงที่พี่ๆเขาเปิดแน่เลยของชอบ นั่นแน่ เขาอุตส่าห์แอบไว้ หนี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 พี่เขาจับได้หนีแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย